ชาวราศีกันย์ครับ เดี๋ยวดาวเสาร์เขาย้ายหลังวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนสิงหา ปัญหาชีวิตคู่หรือความอึดอัดใจนะครับ เรื่องครอบครัวนะฮะ มันจะมีทางแก้ทางออกและเบาลงนะครับ ฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับ ถ้าใครที่ยังอยู่ในสถานะที่ ความไม่สบายใจเรื่องชีวิตความรักนะครับ หรือว่าชีวิตครอบครัวนะฮะ หรือชีวิตส่วนตัวนะครับ เออ มันจะ เริ่มค่อยๆคลี่คลายบรรยากาศมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดเด่นนะฮะ แล้วเพื่อนๆครับ ดาวเสาร์นะฮะ เขาย้ายในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ บวกไปจนถึงวาเลนไทน์นะฮะ วาเลนไทน์เลยนะครับ ปีหน้าเลยนะฮะ ฉะนั้น มันเป็นช่วงที่เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียครับ อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวชีวิตความรักนะฮะ ก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำให้เรื่องมันเบาบางลงได้ ถ้าใครมีช่วงนี้นะครับ มีเรื่องทุกข์ร้อนนะครับ หรืออยากให้แฟนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา อ่า ถ้าเทียบระหว่าง ในการคุยในช่วงนี้นะฮะ ก่อนถึง ยี่สิบสาม นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เบรกก่อน เพราะตอนนี้ดาวเสาร์คือโคจรได้ตำแหน่งพิณุบาทนะครับ มันเลยมีจุดกระทบเกี่ยวกับ แฟนยังอาจจะไม่อำนวยความสะดวกให้นะครับ หรือเขายังไม่พร้อมนะฮะ หรือพูดไป อุปสรรคมันเยอะกว่าที่คาดคิดไว้นะ ฉะนั้นเราก็แน่นอนครับ ช่วงนี้ ก็พยายามนะครับ อะไรที่จะพอจะเคลียร์แก้จัดการ เรียกว่าลูบหน้าปัดจมูกไปก่อนนะฮะ แต่พอหลัง ยี่สิบสาม นะครับ อ่า มาคุยกันหน่อยสิ มีอะไรก็คุยรุ่มรวย หรือบางทีอยากให้แฟนทำอะไรให้ก็โอเคประสบผลสำเร็จเป็นพิเศษนะครับ ให้สบายใจจุดนี้ได้นั่นเองนะฮะ เพื่อนครับ จังหวะดาวนะฮะ ในช่วงนี้มันมีดวง เกี่ยวกับการติดต่อเจรจาต่อรอง การพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ อันนี้ผมกรณีนะฮะ นอกจากเรื่องความรักแล้วนะครับ จ็อบพิเศษ เผื่อเพื่อนมีงานพิเศษ หรือมีเรื่องอะไรพิเศษนะครับ จะทำเทียบระหว่างช่วงนี้ กับช่วงหลัง ยี่สิบสาม นะครับ ผมดูว่าพวกจ็อบพิเศษงานพิเศษนะครับ มันพอไปได้หรือว่าหลัง ยี่สิบสาม เนี่ย มีเรื่องอะไรที่มันดีๆมากกว่านะครับ ฉะนั้น คลิปนี้เราจะคุย หลักๆกันสองเรื่องนะครับ คือเอาเลยนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของความรักเรื่องครอบครัวนะฮะ ว่ามันจะผ่อนคลายคลี่คลายลงนะ และทำอะไรได้บ้างนะครับ เรื่องที่สองก็คืองานพิเศษนะฮะ มันมีโอกาสได้ริเริ่มเริ่มต้นโปรเจกต์งานใหม่ๆนะครับ ฉะนั้นเพื่อนถ้ามี ไอเดียอยากทำอะไรโอเค เตรียมความพร้อมไว้นะฮะ เดี๋ยวหลัง ยี่สิบสาม มันจะมีการสตาร์ท การเริ่มต้นโปรเจกต์เรื่องงานใหม่ๆนะครับ ทีนี้ฮะ เราวกมาดูข้อแรกนะครับ ข้อสำคัญอย่างที่บอกเรื่องความรักนะฮะ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดครับ ระวังความขัดแย้ง เพื่อนๆนึกถึง ช่วงมรสุมฝนฟ้าตกหนักอุปสรรคมากมาย มันจะยังอยู่ในช่วงนี้นะครับ พอหลังยี่สิบสามนะฮะ ฝนฟ้าจะเริ่มเบาลงนะฮะคลื่นมรสุมความรักนะฮะ มันจะค่อยๆจางลงมันอาจจะไม่แบบหายสุดเลยนะฮะ แต่อย่างน้อยมันพอจะจับทิศทาง ของชีวิตคู่ชีวิตความรักได้ ยังพอกอบกู้ หรือ พยายามที่จะทำอะไรเพื่อให้ครอบครัวและความรักดีขึ้นมันก็จะประสบผลสำเร็จได้ดีขึ้นนะฮะ หรือแม้แต่ การร่วมหุ้นร่วมทุน ทำธุรกรรมต่างๆถ้าใครที่มีหุ้นส่วนนะครับ ในช่วงนี้กับช่วงหลังยี่สิบสามสิงหาผมดูหลังยี่สิบสามสิงหา การคุยเรื่องธุรกรรมต่างๆหรือจะคุยตัดสินใจเรื่องสำคัญ ที่ต้องคุยกับหุ้นส่วน ผมดูว่าหลังยี่สิบสามดีกว่านะ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเรื่องของความรักโอเคคุยเคลียร์จัดการอย่าเพิ่งรีบ ถ้าช่วงนี้มีความอึดอัดใจไม่สบายใจเกี่ยวกับชีวิตคู่ความรักนะฮะ ช่วงนี้พยายาม รูปหน้าปาดจมูกนะฮะค่อยๆแบบ เถไถไปก่อนนะเออสมมติว่าช่วงนี้แฟนจะมาคุยเคลียร์เรื่องสำคัญนะฮะ แล้วก็ดูเวลาโอ้ก่อนยี่สิบสาม ช่วงนี้ดาวความรักเป็นพินทุบาท โอกาสที่จะคุยแล้วไม่จบมีโอกาสที่คุยแล้วบานปลายมี ฉะนั้น ช่วงนี้ก็บอกยังไม่ว่างนะฮะ ร่วมรวยนะครับเรียกว่าเฉยๆไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวพอหลังยี่สิบสามโอเคฮะ มันหลุดจากความเป็นพินทุบาทไอ้ความอึดอัดใจไม่สบายใจ เรื่องที่วิตกกังวลมันจะมีทางแก้ทางออกเป็นเปราะๆไปนะฮะ มันก็สบายใจโล่งโปร่งใจขึ้นนะครับ หรือแม้แต่จะคุยเรื่องผลประโยชน์ กับแฟนกับคนรักนะฮะเราก็คุยช่วงหลังยี่สิบสามได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญนะโอเคนะ แล้วก็ประการต่อมานะครับมุมดาวในเรื่องของ ถ้าดูนะครับโดยรวมนะฮะ ช่วงนี้โปรเจกต์ งานส่วนตัว งานอดิเรกนะฮะถ้าใครที่มีงานส่วนตัวงานอดิเรกหรือว่างานที่ไม่ใช่งานหลักนะฮะ เราสามารถเริ่มริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้และดูในดวงมีโอกาสที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียความคิดอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ เอาช่วงนี้ดีไหม ไม่ค่อยงามหลังยี่สิบสามดีไหมลงมือหรือหลังยี่สิบสามจะหาข้อมูลหรือหลังยี่สิบสามจะหาวิธีนะครับที่จะหารายได้นะครับทางใดทางหนึ่งนะครับก็ลองมองดูนะฮะหรือจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาจะทาบทามใครมาช่วยเรื่องของงานหรือเรื่องของเงินอ่าโอเค ส่งมันมานะครับมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนั่นเองนะฮะฉะนั้นชาวราศีกันย์ ช่วงนี้อดทนนิดนึงนะครับใครที่ช่วงนี้อึดอัดไม่สบายใจซึ่งเจอแน่ๆ ผมเชื่อว่า ร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ช่วงนี้ดวงหลายอย่างมันกดดันนะครับมันเจอสภาวะของแรงกดดันที่สูงมาก ฉะนั้นเมื่อแรงกดดันที่สูงมากเนี่ยมันเกิดขึ้นมันให้เกิดความเครียดช่วงหลังจะมีการทะเลาะกับแฟนบ่อย ฉะนั้นอะไรที่มันทำให้อึดอัดไม่สบายใจพยายามอย่าไปคิดมันครับ ช่วงนี้ก้มหน้าก้มตาอะไรที่เป็นงานทำอะไรที่เป็นเงินโฟกัสโฟกัสในเรื่องที่เราสามารถสร้างประโยชน์ได้อย่าไปโฟกัสอะไรที่มันทุกข์กังวลหรือไม่สบายใจอะไรที่มันทำให้เราเครียดกังวลนะครับตัดทิ้งหมดก่อนนะฮะ เรามีอะไรต้องทำเยอะถูกไหมครับฉะนั้นช่วงนี้ เรื่องงานเรื่องความรักนะครับเราดูแต่ เรียกว่าทางแก้ทางออกหรือว่าหาวิธีที่จะจับมือร่วมกันเดินฝ่าฟันพายุผ่านพายุในช่วงนี้ได้นะฮะผมดูว่า เดี๋ยวหลังยี่สิบสามเนี่ย บรรยากาศมันดีขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่าปัญหาหมดไปแต่ว่ามันเหมือนกับเราหลงป่ามาตั้งนาน แล้วตอนนี้เริ่มที่เห็นทางออกแล้วอยู่ลูกนะครับ ทิวเขาไกลๆนะฮะแต่อย่างน้อยรู้ทิศทางบ้างแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็อยู่กลางป่าอยู่แล้วก็ค่อย จับมือกันเนาะหรือว่าจะเดินคู่กันไปกันนะฮะหรือเดินต่อแถวกันไปนะฮะคือช่วงนี้พยายามประคับประคองก่อนนะฮะแล้วก็เรื่องของโปรเจกต์พิเศษนะครับสามารถหยิบจับขยับขยายหรือจะหาช่องทางการเงินพิเศษช่วงนี้ก็ยังพอจะหาได้หรือมีโอกาสทำอะไรที่เป็นกำไรพิเศษโอเคทำอะไรที่เป็นรายได้พิเศษโอเคทำอะไรที่เราสามารถจะทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนรอบตัวหรือทำเพื่อคนที่รักนะฮะ หลังยี่สิบสามมันจะเริ่มมีช่องทางพิเศษพิเศษเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะผมดูว่าการริเริ่มสิ่งใหม่ๆมันดีนะครับเพื่อนๆลองดูนะ จะริเริ่มเรื่องงานก็ได้เรื่องเงินก็ได้หรือเรื่องส่วนตัวก็ได้หรือเรื่องจ็อบพิเศษก็ได้หรือจะริเริ่ม มีการขยับขยายที่อยู่อาศัยกันนะฮะ แล้วก็มันมีจังหวะดาวนะครับผมดูวันนี้นะครับ ใครที่ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ในช่วงนี้นะครับหลังยี่สิบสามไปนะฮะเพื่อนๆจะมีก็เรียกว่าข่าวดีนะครับเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเราห่วงใครอ่ะ คนที่เราห่วงหรือสิ่งที่เราห่วงเนี่ยมันจะมีคนมา ควบคุมช่วยเหลือหรือ support บางอย่างนะครับฉะนั้นความห่วงกังวลเราก็จะจางๆบางลงไปมันก็สบายใจขึ้นนะครับฉะนั้นนี่คือช่วงที่ดาวเสาร์จะขยับย้ายนะครับคือหลังยี่สิบสามเนี่ยนะฉะนั้นเพื่อนครับ อะไรทำได้ทำไปก่อนแล้วก็ช่วงนี้ลูบหน้าปัดจมูกในการที่เริ่มสิ่งใหม่ไปก่อนเดี๋ยวหลังยี่สิบสามค่อยลงมือนะครับขอให้โชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับสวัสดีครับ